สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้ เช่นเคยค่ะสาวแอมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ติดตามงานช่างเนาะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ ช่างได้ทำการพ่นในห้องเครื่องเนาะ พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ เริ่มประกอบนะคะ เริ่มประกอบเข้าที่ ตอนนี้ ประกอบไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะช่างตอนนี้
ใกล้จะเสร็จแล้วครับอันนี้หลังจากที่เราพ่น หม้อกรองอะไรให้หมดแล้วเนาะก็เตรียมไล่ประกอบ
ค่ะ
ถังหม้อพักน้ำนะครับ
ค่ะ
ปั่นน้ำฝนนะ
โอ้โห
พวกนี้ก็ยึดไปหมดแล้วเหลือแค่
สวยมากค่ะ
service พวกนี้นะครับผม
นี่คือเปลี่ยนใหม่นะลูกค้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะ
เพ ราะเอากระปุกน้ำอะไรไม่รู้ใส่มาใช่ไหม เดี๋ยวเวลาถ้าเกิดน้ำแห้งเนี่ย
อ๋อค่ะ
ครับ ลูกค้าเอากระปุกแบบนี้ใส่มาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาถ้าน้ำในหม้อน้ำแห้งเนี่ยมันก็ไม่ดูดเพราะว่ามันไม่มีฝาปิดไง
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันก็ไม่ดูดนะครับ นี่เปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้วก็ท่อยางต่างๆนะเพราะมันฉีกมันขาดนะครับ ก็เปลี่ยนไปให้ครับ จบ
ค่ะ
ทยอยประกอบอยู่นะฮะ ใกล้จะเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะอะไรทุกชิ้นนะคะที่เราเปลี่ยนนะคะ
เราก็จะคืนลูกค้าทั้งหมดนะ
เราจะคืนลูกค้าทั้งหมดนะคะ
เราคือไม่เก็บไว้นะครับเพราะว่าเก็บไว้มันก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะ โอเค
เก็บไว้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
เราจะเปลี่ยนจริงคืนจริงนะคะต่อเก่า
ฮะ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนครับผม
ใช่ค่ะ
ประกอบไล่ประกอบอยู่
ที่จริงก็จะถ่ายตั้งนานแหละแต่ช่างก็มาช่วยสาวแอมประกอบประตู
ทำนู่นทำนี่นะครับยังไม่ได้ถ่ายแบบนะ
<laughs> สาวแอม แซมก็ ยังไม่ค่อยเป็น
นี่ครับอันนี้พวกหม้อกรองอะไรพวกนี้เราพ่นดำเงาแถมให้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวยมากค่ะ
เรา ไม่ดีนะไม่สวยเราก็แต่งให้พ่นให้นะครับผมเพื่อให้ดูสวยงามนะฮะ
ค่ะ นี่ค่ะสาวแอมจะให้ชมนะคะในห้องเครื่องที่ช่างพ่นเนาะช่างจะพ่นทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนที่เข้าถึงได้เนาะเพราะว่าช่างไม่ได้ยกเครื่องออกเนาะ
ใช่ จะไม่ได้สวย 100% นะครับผม
ใช่ค่ะ นะคะ
จะไม่ได้สวย 100% นะ ยังประกอบอยู่ นี่ ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะ แล้วก็พยายามเร่งให้ทุกคันนะครับลูกค้าเนี่ยนะอยากให้ลูกค้าได้รถ เอารถที่สวยออกไปขับนะครับ นะ ทำจากช่างเพิกสวยงามไหมอะไรไหมตรงปกไหมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะอู่สีเสือเพิกการช่างนะ อู่เล็กๆในป่าสักด้วยนะครับผมนะ
ใช่ค่ะ
นี่เหลือยังเหลือ service พวกเปลี่ยนยางฝาข้อเปล่านะ เปลี่ยนสายพาน timing นะครับ แล้วก็มองแล้วว่าซีลข้อเหวี่ยงนะ
ค่ะ
บนล่างก็น่าจะรั่วเพราะน้ำมันเยิ้มไปหมดเลยอันนี้ยังไม่รู้ว่าเยิ้มจากตรงไหนบ้างนะ
ค่ะ
แต่มาทีแรกเนี่ยเยิ้มไปหมดเลยอันนี้เราก็ทยอยล้างอัดฉีด
ค่ะ
นะครับออกให้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ตอนวันที่ทำรื้อก่อนจะรื้อเครื่องนะครับ แล้วทยอยอยากให้ ลูกค้ามาสวิตกับเราเนี่ยอยากให้ถูกใจนะครับ
ค่ะวันนี้มีลูกค้าโทรติดต่องานมาเนาะ
จากจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะ
<laughs>
โทรมาสอบถามนะครับผม
ใช่ค่ะ
ทำสีอะไรยังไงนะ ลูกค้าอยู่ไกลนะช่างเพิกก็มีบริการ รับส่งนะครับแต่ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทุกค่าน้ำมัน
ใช่ค่ะ
นะครับ นะถ้าอยากให้ช่างเพิกไปรับก็ช่างเพิกขอค่าน้ำมันนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็เติมน้ำมันรถลูกค้าให้เต็มถังมาด้วยนะ ครับ ถ้าอยากจะทำกับช่างเพิกนี่ได้หมดแหละครับ จะใกล้จะไกลนะไม่สะดวกมากช่างเพิกบริการรับส่งถึงที่
ใช่ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
ลูกค้าอยู่ทางไกลๆนะ จะ เอารถมาทำสีที่เสือเพิกนะ จะใกล้จะไกลช่างเพิกก็มีบริการรับส่งถึงที่นะครับผมนะ ขอแค่ลูกค้าจ่ายค่า เติมน้ำมันรถให้ช่างเพิกนะครับผม ก็ตามนี้เลยครับผมนะเดี๋ยวพามาดูงาน นี่นะ อันนี้เป็นกระจกเปลี่ยนใหม่นะครับนะของเดิมลูกค้ามันจะเป็นบานเล็ก
อืม
นะ ของเดิมลูกค้าจะเป็นบานเล็กแบบนี้ เพิ่มการมองเห็นนะครับนะ เปลี่ยนกระจกมองข้างใหม่เนี่ย นะ มันก็เหมือนรถใหม่ไปอีกนะครับผมเพราะหนึ่ง มัน มองได้ชัดเจนขึ้นเวลาเราจะถอยหน้า ถอยหลัง นะครับเราจะมองกระจกซ้ายขวาเนี่ยอย่างนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับผม นี่นะอันนี้เป็นฝั่งขวานะครับ เปลี่ยนกระจกมองข้างใหม่เลยคู่หนึ่ง เป็นไงฝั่งแอมปอบ ปึ๊บมองแล้วเป็นไง
ดุดันไม่เกรงใจใครเอาไม่ใช่
ดุดันนะนี่ก็มอง มันมองดูรถเป็นปีใหม่ขึ้นมานะครับ
<laughs>
มองดูรถเป็นปีใหม่ขึ้นมาเลย
ตอนนี้
ต่างกัน นะเวลาเรามอง นะ
ใช่ค่ะ
นะ
อันนี้ก็ประกอบฝั่งนี้เสร็จแล้วเนาะ
นี่นะครับ
ฝั่งนี้เสร็จละ
อุปกรณ์ต่างๆนะแผงประตูอะไรต่างๆก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เหลือแค่ เช็ดล้างทำความสะอาดนะแต่นั่นก็คงจะทำตอนเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำความสะอาดภายในอะไรต่างๆเดี๋ยวจะ เอาสกอตไบรท์ใส่แฟบฟอกให้สะอาดให้ขาวนะให้คราบสกปรกไม่มีนะครับผม
ค่ะ
จะเอาแบบนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะมาดู จะทยอยเก็บรายละเอียดนะครับผม
ก็ยังฝั่งโน้นเนาะฝั่งโน้นเสร็จได้ยังคะช่าง
ห้องเครื่อง เสร็จหมดเรียบร้อย เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ยึดน็อตไอ้มือเปิดนะครับ
ยึดน็อตอย่างเดียวเนาะก็เสร็จแล้วค่ะ
นี่ฮะตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ช่างเพิ่งเอาแบตไปชาร์จไว้อยู่นะครับเดี๋ยวจะได้มา ปิดเครื่องเผื่อจะเคลื่อนย้ายได้แล้วนะฮะตัวนี้อุปกรณ์ที่เรารื้อออกมาทำการใส่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่างเพิ่งเอา แบตไปชาร์จไว้นะครับผม
ค่ะ
ก็ตามนี้ครับผม
ค่ะ
ครึ่งบ่ายมานี้มาเดี๋ยวช่างเพิ่งขอตัวไป ลองท้องมื้อกลางวันก่อน นะฮะบ่ายโมงแล้วนะครับผม โอเคครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามอู่สีเสือเพิกการช่างด้วยนะครับทองแสนขันอุตรดิตถ์ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ